อ้าวไว้กินกินอะไรกินไก่
ไก่ อ้าว
อืม ไอ้ดำดำกินมั่ง ขอดำกินมั่งโอ้ไอ้ตาล
โอ้ยมันร้อน
โอ้มีเยอะเลย
นี่ของไว้อยู่นี่ ดำอ่ะ มีหลายตัวดำเอาดำ
อืม เดี๋ยวเอ้ยอย่าหาว
นี่กินไม่ได้ลูก
หมดแล้วโอเคไป ไปต่อ ไอ้ไว้ กินอะไรทำไมผิวสวยจังเลย ขนสวยสวย
ตัวเล็กๆนะขนมันไม่สวยนะ
อืม เนาะ ทำไมโตมาเนาะ
นะไว้นะ นะ
โตมาไม่ขนสวยแท้
หืม ตอนเด็กๆขนน้องขี้เหร่มากเลยใช่ไหม ไว้
อ้าวเองนี่
ไม่
อร่อยไหมพี่ยก
อร่อย อร่อยมาก
อร่อยตำเองอร่อยเองเนาะ
อร่อยมาก
อืม
โอเคจ้า โอเคจ้าวันนี้เรามากินข้าวเที่ยงกันนะคะ
กลัวดำกลัวดำ
มีอะไรมั่งคะมีส้มตำ
กลัวบัวขาวเหรอ
ส้มตำปูปลา
บัวไม่หรือว่ากลัวลูกค้าสั่งได้
โอ้ ส้มตำปูปลาเละ
ก็ย่องหนีมา
ส้มตำปูปลาร้าค่ะ
บัวขาว
มีข้าวผัด
ปาร์ตี้ครั้งใหญ่เลยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มามากินข้าวกัน
นี่อะไรผัดอ่าเส้นเล็ก
มานั่งมานั่ง อ่ะเข้าไปนั่งเลยเพราะนี่มือไปเลยไม่อยากอยู่ข้างในเดี๋ยวเป็นของเอา
เส้นเล็กลวกแล้วก็ใส่กระเทียม
เดี๋ยวเราไปนั่งรูนู้น
มานี่ก็ได้
ข้างออยข้างออย
โอ้นี่ก็ส้มตำนี่ก็ยำนะคะโอ้วันนี้มีพวกมากินเยอะเลย
อ่ะ มาฝั่งนี้คนหนึ่งฝ้ายมา ฝ้ายมาฝั่งนี้ฝั่งนู้นสามฝั่งนี้สาม
เออ มาค่ะ
มาช้อนพี่เขาล่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะค่ะขออ้อยออกก่อนนะไปถ่ายหน้าร้านหน่อย
โอ้ย ไม่ได้กินแล้วกลับบ้านแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวต้องไปถ่ายที่นั่นเลย
อันนี้เขาเรียกว่าต้องทำขาเยอะแยะ ต้องทำขา
วันนี้ก็ได้นวดสามคนแล้วนะคะ ที่ร้านออยค่ะ บรรยากาศประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่มาสาด ตรงนี้เราก็เอาไปให้พระเจิมให้เห็นไหมคะ นี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ
ไอ้เรื่องได้
โอเคค่ะเพื่อนๆไปทาน อาหารเที่ยงด้วยกันจ้า นี่ราคานวดของเรานะคะ กินอีกแล้ว <laughs> กินทุเรียนแล้วหลับเลย
โอ้ ย
ฮะ มาเร็ว อ่าปากกว้างๆยัดได้หมดเลย
อ๋อ
อ๋อฮะอ๋อจริงดิ
ดีเหรอ
อ้าม <laughs> จะสำลัก
อืม
อืม อร่อยเหมือนเดิม สุดยอดสุดยอด ฝนตกนะคะเพื่อนๆ
อร่อยมาก
แกะดิ แกะเนื้อเป็นยังไง อ่ะนะ <laughs> อะไรนั่นนะ
เม็ด
เม็ดทำไมมันดำๆงั้น
ค่ะ
แกะยากแท้ อืม อ้าม โอ้ยัดหมดเลย
อืม
อืมอร่อยสุดยอดโอ้ย <laughs> สำลักสามโลร้อยนะคะทุเรียน
แล้ว
ทุเรียนเท่าไหร่พี่ฝ้ายเขาลดให้ไหม
โลสามร้อยลดเหลือสองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
เพราะเนื้อ
ลดให้ เขาเรียกทุเรียนอะไรคะ
หมอนทองค่ะ
หมอนทองอ่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากหวานมัน
ปีนี้ กินได้กี่ครั้งแล้วครั้งแรกเหรอ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองโอ้ยดีจังอ๋อยังไม่ได้เลยยังไม่ได้กินเลยปีนี้
เจ้านี้แหละ อืม
เออครั้งที่สองของเขาแล้วนะคะ
โอ้
เนื้อเป็นไง
หวานกรอบนอกนุ่มในหวานมันอร่อย
อ๋อ ในเม็ดมันล่ะเม็ดใหญ่ไหม
เม็ดลีบเนื้อเยอะ
เม็ดลีบเล็กๆเนื้อเยอะนะคะอ่า
อืมอร่อยมาก
อ๋ออร่อย อร่อยอร่อยเพิ่มคอลลาเจนนะคะด้วยทุเรียน ช่วยอุดหนุนผลไม้ไทยหน่อยนะคะเพื่อนๆถูกด้วยนะคะ ถูกมากเลยสามโลร้อย ทุเรียนก็เอาการหน่อยนะคะเอาเรื่องหน่อยแพงหน่อย <laughs> ของหากินยาก กินยากไหมหากินง่ายเนาะ
อืม
ถ้ามีตังค์ซื้อ
อืม
วันนี้ฝนตกนะคะเพื่อนๆหลังคาก็เมทัลชีตก็เสียงดังหน่อยนะคะ เปลี่ยนหลังคาใหม่เสียงดังมากเลยนะคะ โอเคค่ะมาจ้ามากินทุเรียนด้วยกัน แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้เงียบมาก วันนี้ก็ได้นวดอยู่สองคนนะคะ ขายเสื้อผ้าด้วยนะคะ โอเคค่ะ bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ See you again.